พืชผลเกษตรนกเป็ดน้ำถ้ำผาเจาะเลาะดงลานสงกรานต์เก่งจู้ คุนหมิงเมืองไทยเชียงใหม่อีสาน บ้านผาน้ำเที่ยง วัดถ้ำแสงธรรมเด้พี่น้อง เชิญมาเที่ยวมาชมเด้อ ผู้มาแต่ทางไกล ให้มาเบิ่งมาแยงวัดถ้ำแสงธรรม ใครบ่เคยมาก็มาพู้น เบิ่งคักๆ <laughs> พู้น ไป พาพี่น้องขึ้นบัดนี้ ขึ้นวัดถ้ำแสงธรรม ไอ้เผิ่งสิพาปีนบันไดหลายๆ ขั้น จักขั้นนอ มีผู้ใดฮู้จักบ่นอย่างไปถามร้านค้าเพิ่นว่า 238 ขั้น เบิ่งสังขารพ่อใหญ่เผิ่งสิขึ้นไหวบ่ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่ไหวก็ต้องขึ้นแล้ว มาปานนี้แล้ว เริ่มจากก้าวที่หนึ่งเป็นต้นไป สูงคัก 238 ขั้น เบิ่งบาดพ่อใหญ่เผิ่งสิพาขึ้น โอ้ ผ่านแรก โอ้ ผลไม้เริ่มมาแล้ว มีผลไม้แล้ว อันนี้ผ่านแรก โอ้ บ่ธรรมดา อันนี้ อันที่สอง โอ้ ดังปึง โอ้ย ไปต่อ ไปต่ออีก โอ้ย มาผานี้ลมเย็นเย็น ลมทางวืนวืน พู้น ภาพมุมนี้สิเป็นภูเวียงนี่ครับนั่น อันนั้นภูเวียง อันนี้จุดมาแรกๆ เหมือนกันพู้น โอ้ย ภูเขาหน้าแล้ง แต่ว่าหน้าฝนนี่เขียวชอุ่มดีคัก เขียวจนฮวน ไอ้ต้นมะค่า มะค่าเด้นี่ บ่แม่น แม่นบ่ แม่น ถูกต้อง ต้นมะค่า อันนี้จุดพักหัวเข่าจุดแรก <laughs> จุดหมากซูซี โอ้ เอาการ เอาการ เชิญชมป่าหิมพานต์ถ่ายรูปพะนะ ป่าหิมพานต์ถ่ายรูป บ่แม่นคนถ่ายรูป <laughs> นี่จุดหนึ่ง พุ้น เขาเจ้าก่อสร้างบ่ทันแล้วก็มี ตั้งแต่ตกแต่ง สร้างคักสร้างในหลายปีแล้วเด้พุ้น เศษปูนเศษหยังก็ยังติดบ่ทันได้นั่นอยู่ ชาวไร่ชาวนา นี่จุดนั่งโอโลนซ่า พักเย็นๆ รับลมเย็นๆ อากาศบริสุทธิ์ผุดผ่อง หมอนี่จะขึ้นไปต่อ พุ้น โอ้ สร้างได้คักได้แน่ ศรัทธาญาติโยมพี่น้องผู้มาสนับสนุน มาร่วมจาคะ เพื่อสร้างวัดถ้ำแสงธรรม ฮอดแล้ว ถ้ำใหญ่ วัดถ้ำแสงธรรม วัดหลวงปู่ฤาษีพุทธมนต์หิมาลัยโกฏ วัดถ้ำแสงธรรมบ้านผาน้ำเที่ยง พระอาจารย์อ่านบ่ออก <laughs> จุดแลกเหรียญอยู่หลังตู้ของขลัง มีฮอดของขลังเลยพี่น้อง วัดถ้ำแสงธรรม ข้างในสิเป็นมืดมืด พาเข้าไปเบิ่ง ตอนนี้อ่างน้ำมนต์ ตอนนี้จุดพี่น้องมา ผู้ใดอยากได้สังฆทาน มาตรงนี้ สงบ ลมเย็น พุ้นมีฮอดนาฬิกาบอกเวลา เฮ็ดดี เฮ็ดดี ทางนี้เป็นถ้ำ พุ้น ผู้ใดเจ็บคอ คอแห้ง อยากอมฮ้อน นี่ครับ ฮ้อน <laughs> ฮ้อน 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 โอ้ สวยงามอีหลี ปูกระเบื้องสวยงาม อันนี้งามครับ พุ้นไฮไลท์ก็คือไปนมัสการรอยพระพุทธบาทบันได 242 ขั้น 242 242 นี่มันบอกเลขนี่ ทางไปรอยพระพุทธบาท สิพาพี่น้องไปเบิ่งรอยพระพุทธบาท ที่ซุมนี้ก็สร้างบ่ทันแล้ว นี่ครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง <laughs> หลวงปู่ กราบนมัสการพระค่ะ <laughs> พาพี่น้องมาเบิ่งกันทางเทิงครับ ถ่ายลงยูทูบครับ ลงเพจลงหยังไปซั่นครับ <laughs> โอ้ เฮ็ดคักอีหลี สร้างคักสร้างแน่
งามธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติอีหลี โอ้ย
ธรรมชาติ
บ้านผาน้ำเที่ยงบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง พุ้นน่ะมีฮอดพญาเต่า พุ้นเข้าไปนั่ง <laughs> โอ้ย บักใหญ่เลยบัดนี้ พุ้นน่ะ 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 พุ้น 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 งามคัก โอ้ ของเงินก็มี เบิ่ง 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 ของเงิน เงินของแท้ โอ้ย มาสูงแท้บัดนี้ ปื๊ด เป็นเวิงวางเลยบัด พุ้นน่ะ ตั้งแต่พ่อใหญ่เผิ่ง บ่แม่นตั้งแต่พ่อใหญ่เผิ่งได้ลูกคนแรกพุ้นบ่ เพิ่นสร้างมาทีแรก บ่แม่น 30 กว่าปีแล้วบ่เนาะ บัดนี้เนาะ
ประมาณ
26 ปีแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ แต่พ่อใหญ่เผิ่งเป็นบ่าวส่ำน้อยจนพ่อใหญ่เดี๋ยวนี้ <laughs> ใกล้สิได้เงินเดือนแล้ว <laughs> นี่ครับลูกหลานบ้านเฮาก็พอมีงานมีการเฮ็ดไป ดีกว่าอยู่ซื่อๆ เด็กน้อยก็ขยัน เข้าวัดเข้าวาน้อยๆก็ฮู้จักศีลฮู้จักธรรม ฮู้จักแบ่งปัน นี่ครับ นี่กำลังใกล้สิแล้ว นี่ใกล้สิแล้วนะ อันนี้คือหยังนี่ กระเช้าคือบ่มีดอกไม้วะ กระเช้าที่บ่มีดอกไม้ <laughs> กระเช้า บ่แม่นกระเช้าของขวัญวันเกิด บ่แม่น ตัวนี้กระเช้าใส่ปูน <laughs> โอ้ โอ้ ใส่แล้วปูน ปูนพี่น้อง กระเช้าเด้ บ่แม่นกะบ่ายเด้นี่ อันนี้กะเช้า บ่าย 3 แล้วก็ยังกะเช้าคือเก่า <laughs> โอ้ ขนปูนบ่
แม่นครับ ขนหิน
ขนหิน ขนปูนขึ้นไปเพื่อก่อสร้าง นี่หม่องสิขึ้นไปไฮไลท์เพิ่น โอ้ย ลมเย็นจนหนาวบัดนี้ หนาวแล้ว หนาวคักแล้ว หนาวคักแล้ว ลมพัดเย็นช่วย อีกมุมหนึ่ง ตอนนี้มุมก็สิกว้างขึ้นมาอีกบัดนี้ พาไปเบิ่งทางนี้บัดนี้ พู้นบ้านพ่อใหญ่เผิ่งอยู่พู้น พู้นนะ ภูผาน้ำเที่ยง อันนั้นวัดถ้ำผาน้ำเที่ยง อ้อเนาะอยู่นี่วัดถ้ำผาเจาะ อ้อมไปทางพี้ก็สิแม่นวัดถ้ำดอกบัวบาน ทางนั้นฝั่งนั้นเมืองเลย ภาพมุมสูงอีก ยังมันสูงสุดเด้ สิพาเบิ่งสูงสุดอีกอยู่ โอ้ ไฟไหม้แล้ว ต่อไปแม่นหน่อไม้ไฟขึ้นบัดนี้ โอ้ย คัก โอ้ย หน้ามืดตาลาย คล้ายจะเป็นลม <laughs> ป่ายาง ป่าอ้อย ฮอดยามอ้อยก็สิเบิด ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะครับ สวยงามอีหลี โอ้ย ผู้ใดบ่เคยมาก็เคยไปก็ไปเด้อพี่น้องเด้อ บ้านผาน้ำเที่ยง บ้านพ่อใหญ่เผิ่ง บ่มีหม่องพักหม่องเซา ไปพักบ้านพ่อใหญ่เผิ่งก็ได้ พักฟรี น้ำฟรี ไฟฟรี ข้าวเอาไปนำ บ่เอาไปนำก็มีร้านขายตามสั่ง กับข้าวกับน้ำเฮ็ดกินเอง ไป ขึ้นไปสูงสุดบัด รอยพระพุทธบาท ไปเจดีย์ หม่องนี้ไปเจดีย์ เมืองที่สถาปัตย์ <laughs> ออกแบบ ใส่นี่เป็นแท่นเลย วางต่อ นี่นะครับ ใส่แผ่นปูน ใส่ตัด เอาหิน เอาธรรมชาติ บ่ได้ทำลายธรรมชาติ เอาบดบังแหน่นิดหน่อยก็บ่เป็นหยัง นี่ก่อสร้างแบบนี้ นี่เจดีย์ เจดีย์ พู้นน่ะ ห้อย ปาด ยังมันถึงอีกอยู่ พู้น พู้น ปาด หัวเข่าข่อยลั่นปดๆ แล้ว พู้นน่ะ รอบข้างมือก่อน หม่องสิขึ้นไปห้อยพระพุทธบาท
ผมว่าเสียงไอ้
ตอนนี้ส่งอุปกรณ์
ผมได้ยินว่าแต่เสียงกระเช้า ผมได้ลั่นปุ๊ดๆ มาเลย เดี๋ยวก่อน ขอโทษที
<laughs> ครับผม กระเช้าคือบ่มีดอกไม้ซั่นเด้ พู้นเด้ หม่องเพิ่นส่งขึ้นมาหั่น ปื๊ด โอ้ย ขาสั่น <laughs> กำลังสร้างต้นสร้างจุดใดต่อครับนี่เฮ็ดหม่องใดต่อ
พวกล่ะครับ
โอ้
ปั้นในเฮ็ดไอ้นั่นเฮ็ดเตาอยู่ตรงนี้ล่ะ
ปื้ย สิพาพี่น้องขึ้นไปเด้อบัดไฮไลท์อยู่พุ่นเด้อบัดอย่าเฝ้าปวดหัวเข่าเด้อไปนำกัน ผู้ใดกินไก่นั่งเศร้ามีแห้งซะก่อนผู้ใดเป็นเก้าหยุดอยู่นี่อย่าขึ้นไปพ่อใหญ่เผิ่งไปผู้เดียว